โอ้อยากได้รถไปใช้งานจักคันเด้โอ้เพจนี่ โอ้เพจนี่มีโปรโมชั่นอยู่ตัวนี้ขอไปเบิ่งก่อนนะ โอ้นี่คันนี้ล่ะโอ้ยคันนี้คืองามแท้ ป้าทักไปถามเพิ่นเบิ่งก่อนนะ ฮัลโหลจ้า
สวัสดีค่ะคุณพี่ปรินานะคะค่ะที่ทักเข้ามาในทางเพจนะคะที่สนใจรถมาสด้า2สีแดงใช่ไหมคะ ค่ะวันนี้สะดวกดูรถไหมคะ ได้ค่ะจะเป็นช่วงเที่ยงนะคะเดี๋ยวเอารถเข้าไปให้ดูที่บ้านค่ะ ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้ยไปหาอยู่บ้านก่อน เดี๋ยวเขาสิเอารถมาให้เบิ่ง เอารถมาให้เบิ่งบ่จ้าจ้าสวัสดีค่ะ
ค่ะใช่ค่ะคุณพี่เดี๋ยวลองดูรถก่อนนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูรถกันค่ะเดี๋ยวคุณพี่เปิดฝากระโปรงให้น้องดูหน่อยค่ะ ของนะคะ สีแดงคันนี้ใช่ไหมคะที่คุณพี่ดูไว้โอเคค่ะ
ใช่ค่ะคันนี้เนาะโอ้ยงามจัง รถสวยมาก
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ชอบไหมคะคุณพี่
โอ้ งามงามงามเอาคันนี้ล่ะมากมากมากเอาคันนี้
ยังไงเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ธนาคารเข้ามาเซ็นสัญญาตอนบ่ายโมงนะคะเดี๋ยวรบกวนคุณพี่เตรียมเอกสารไว้ให้ด้วยนะคะ
จ้า โอเคค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ลูกค้าอยู่ไหนเนาะ คุณพี่ปวีนาคะ เจ้าหน้าที่ธนาคารนะคะ หนูมาทำสัญญารถจ้า
สวัสดีค่ะคุณพี่ปวีนานะคะ
ใช่
หนูมาจากธนาคารนะคะเป็นเจ้าหน้าที่สินเชื่อทำรถยนต์นะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวหนูรบกวนขอเอกสารคุณพี่หน่อยนะคะก็จะใช้บัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็เอกสารที่ทำกินค่ะ
อ๋ออันนี้บัตรประชาชนค่ะทะเบียนบ้านแล้วก็เอกสารที่ทำกินนะคะครบนะคะ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเดี๋ยวรบกวนคุณพี่เซ็นตรงนี้ด้วยนะคะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะถ้ายังไงเคสอนุมัติแล้วเนี่ยเดี๋ยวทางร้านเนี่ยจะติดต่อคุณพี่กลับมานะคะ
ได้ค่ะ
เดี๋ยวในส่วนของหนูเรียบร้อยแล้วนะคะใช่ค่ะ
เรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะโอเคค่ะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
อ้าวเพิ่นมาส่งรถและบ่นี่
คุณพี่มาเซ็นสัญญารับรถค่ะ
ไปไปไปมังคุณเข้าห้องเข้าห้อง
เซ็นสัญญารับรถตรงนี้นะคะ
ตรงไหนคะ
ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ เรียบร้อยค่ะ อันสัญญาอนุมัติแล้วเด้อจ้าคุณพี่ แล้วไปถ่ายรูปรับรถกันจ้ะ ส่งมอบกุญแจนะคะ เดี๋ยวมองกล้องนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่สนใจรถยนต์มือสองนะคะ ทางร้านของเรามีบริการเซ็นสัญญาถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านค่ะและที่สำคัญตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นช่วยผ่อนถึง 5 เดือนเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจอยากจะสอบถามเพิ่มเติมสามารถโทรเข้ามาตามเบอร์ที่ให้ไว้ตรงนี้ค่ะจะทัก inbox สอบถามกับทีมแอดมินได้นะคะ